ตลอดระยะเวลากว่า 60 ปีที่ผ่านมา นับเนื่องจากวาระที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว Bhumipon อดุลยเดชได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ปวงพสกนิกรชาวไทยทั้งหลายต่างก็ได้ตระหนักดีว่า พระองค์ทรงมีพระราชหฤทัยมุ่งมั่นในการที่จะบำบัดทุกข์และบำรุงสุขของเหล่าราษฎร โดยได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่อันยังประโยชน์สุขแก่ประชาชาวไทยทั่วทั้งประเทศ งานสำคัญประการหนึ่งซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชหฤทัยยิ่งนั่นคือ งานในด้านการศึกษา โดยพระองค์ทรงมีแนวพระราชดำริว่าการศึกษานั้นหมายถึงการพัฒนาบุคคลโดยตรง ดังพระบรมราโชวาทที่ได้พระราชทานไว้เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2520 ดังนี้ การศึกษาเป็นเครื่องมืออันสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ ทัศนคติ ค่านิยม และคุณธรรมของบุคคล เพื่อให้เป็นพลเมืองดีมีคุณภาพและประสิทธิภาพ ทำให้การพัฒนาประเทศย่อมทำได้สะดวกราบรื่น ได้ผลที่แน่นอนและรวดเร็ว ดังนี้พระองค์จึงทรงมีพระราชปณิธานที่จะผนึกความสำคัญระหว่างการศึกษา วิชาความรู้ และผลแห่งการใช้วิชาความรู้ในเชิงปฏิบัติ พระองค์ทรงวางรากฐานให้การศึกษาทำหน้าที่เป็นเสมือนเครื่องมือในการพัฒนาความรู้ความคิด ความประพฤติ ทัศนคติ ค่านิยม และคุณธรรมของบุคคล โดยได้ทรงพัฒนาระบบการศึกษาและวิชาความรู้ ทั้งในด้านวิชาการหรือเชิงทฤษฎี ควบคู่ไปกับทางธรรมหรือในเชิงปฏิบัติ ทั้งยังได้ทรงมุ่งเน้นเสมอว่า การศึกษาจะต้องใช้หลักแห่งวิชาการ เพื่อช่วยให้แนวทางการปฏิบัติบรรลุผล และให้ความรู้ในการปฏิบัติ เพื่อฝึกฝนให้เกิดความเชี่ยวชาญและชำนาญ จากพระราชดำริและปรัชญาแห่งการศึกษาดังกล่าว พระองค์จึงได้ทรงจำแนกแนววิธีในการพัฒนาการศึกษาออกเป็นการศึกษาในระบบโรงเรียน การศึกษานอกระบบโรงเรียน และการศึกษาตามอัธยาศัย พระราชกรณียกิจในส่วนการศึกษาในระบบโรงเรียนนั้น ได้เริ่มจากในพุทธศักราช 2498 พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงเรียนขึ้นในบริเวณสวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต และพระราชทานนามโรงเรียนว่า โรงเรียนจิตรลดา ทรงควบคุมนโยบายต่างๆภายในโรงเรียนด้วยพระองค์เอง ทรงโปรดให้รับนักเรียนทั่วไปโดยไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นเชื้อพระวงศ์หรือบุตรหลานข้าราชบริพาร ซึ่งนักเรียนทุกคนสามารถเล่าเรียนได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ เพราะพระองค์ทรงได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อใช้เป็นทุนใช้สอยในโรงเรียนจนถึงปัจจุบัน ทั้งยังมีพระราโชบายในการพระราชทานรางวัลให้แก่นักเรียนที่สอบได้คะแนนภาคเรียนที่ 2 สูงกว่าภาคเรียนที่ 1 5% ขึ้นไป เพื่อเป็นการส่งเสริมกำลังใจให้แก่นักเรียนซึ่งมีความตั้งใจและมุมานะพยายาม จากนั้นด้วยพระองค์ยังทรงได้รับโรงเรียนอื่นๆไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ทั้งยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและพระราชทานพระบรมราโชวาทอันเป็นการสนับสนุนส่งเสริมและให้กำลังใจแก่บรรดาครูนักเรียนในโรงเรียนดังกล่าว อาทิโรงเรียนราชวินิตซึ่งเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาซึ่งจัดตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์โดยมอบหมายให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ดำเนินการ โรงเรียนวังไกลกังวลซึ่งเป็นโรงเรียนที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลได้มีพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้นภายในเขตพระราชวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โรงเรียนราชประชาสมาสัยซึ่งเป็นโรงเรียนที่พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชาสมาสัยจัดสร้างและโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยซึ่งเป็นโรงเรียนที่จัดตั้งขึ้นตามพระบรมราชโองการในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เป็นต้น นอกจากนั้นการที่พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรและหน่วยปฏิบัติการทหารตำรวจตามบริเวณชายแดนธุรกันดารอยู่เป็นนิจ ทำให้ทรงทราบถึงปัญหาการขาดแคลนสถานที่เล่าเรียนของเด็กและเยาวชนอันเนื่องมาจากการให้บริการของรัฐยังไม่ทั่วถึง จึงทำให้พวกเขาขาดโอกาสทางการศึกษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้ทรงมีพระราชดำริให้ทหารเข้ามาช่วยก่อสร้างโรงเรียนในเขตพื้นที่รับผิดชอบและพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อสนับสนุนโรงเรียนดังกล่าวพระราชทานนามว่าโรงเรียนร่มเกล้า ซึ่งได้เปิดทำการสอนแห่งแรกที่บ้านหนองแคนอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งต่อมากรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการและกองทัพบกยังได้จัดตั้งโรงเรียนร่มเกล้าขึ้นอีกหลายแห่งเพื่อสนองพระราชดำริในการที่จะส่งเสริมการศึกษาซึ่งหลักสูตรการเรียนการสอนนอกจากจะเน้นทางด้านวิชาการแล้วพระองค์ยังทรงดำริถึงความจำเป็นในการพัฒนาภาวะความเป็นอยู่และการดำรงชีพดังนั้นในโรงเรียนเหล่านี้จะมีการฝึกทักษะการทำงานและส่งเสริมด้านวิชาชีพให้แก่นักเรียนภายในโรงเรียนด้วย ส่วนเด็กยากจนขาดที่พึ่งในท้องที่อื่นๆนั้นพระองค์ได้ทรงมีพระราชปรีชาญาณทรงเล็งเห็นว่าวัดเป็นสถาบันที่อยู่ใกล้ประชาชนโดยเป็นศูนย์รวมทางจิตใจและมีความผูกพันกับสังคมไทยมาเป็นเวลาช้านานพระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงเรียนสงเคราะห์เด็กยากจนขึ้นในวัดโดยพระราชทานพระราชทรัพย์ในการก่อสร้างและดำเนินกิจการทั้งยังได้ทรงขอความร่วมมือจากทางคณะสงฆ์ให้เข้ามาช่วยดูแลดำเนินการรวมถึงทรงได้อาราธนาพระภิกษุผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ามาช่วยเป็นพระอาจารย์สอน ซึ่งโรงเรียนสงเคราะห์เด็กยากจนแห่งแรกคือโรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์จังหวัดสมุทรปราการ และนอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น พระองค์ยังได้พระราชทานพระราชทรัพย์เพื่อร่วมสร้างโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสำหรับชาวไทยภูเขาที่อาศัยอยู่ในดินแดนทุรกันดารห่างไกลการคมนาคม และยังได้ทรงเล็งเห็นถึงปัญหาของเยาวชนที่ครอบครัวต้องประสบกับปัญหาความเดือดร้อนจากสาธารณภัยและภัยธรรมชาติต่างๆ จึงทรงพระเมตตารับอุปถัมภ์และให้กำลังใจแก่เยาวชนเหล่านั้น โดยได้ทรงจัดตั้งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ขึ้นภายใต้การดูแลของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ซึ่งพระองค์ทรงเป็นองค์พระบรมราชูปถัมภกพระราชทานพระราชทรัพย์เป็นทุนในการก่อตั้ง แต่กระนั้นภาวะการขาดแคลนครูก็ยังคงเป็นปัญหาที่สำคัญยิ่งสำหรับระบบการศึกษาของไทย โดยเฉพาะครูที่สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาในโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์โรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนที่อยู่บริเวณแนวชายแดน ดังนี้พระองค์จึงทรงมีพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยการก่อตั้งโครงการจัดการศึกษาด้วยระบบทางไกลผ่านดาวเทียม โดยได้ทรงตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมขึ้นณโรงเรียนวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อดำเนินการส่งสัญญาณรายการโทรทัศน์อันเป็นหลักสูตรการศึกษานำเสนอวิชาความรู้ในหมวดต่างๆโดยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิถ่ายทอดไปยังนักเรียนในห้องเรียนตามโรงเรียนชนบทและท้องที่ห่างไกลต่างๆซึ่งนับเป็นพระอัจฉริยภาพในการขยายโอกาสและสร้างอนาคตทางการศึกษาแก่เยาวชนของชาติให้กว้างไกลยิ่งขึ้น ทั้งนี้ด้วยพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงสนพระทัยในเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง โดยได้ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะในการคิดค้นวิทยาการต่างๆ อาทิ ทรงสร้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อการประมวลผลข้อมูลต่างๆด้วยพระองค์เอง ทรงแก้โปรแกรมภาษาไทย CU Writer ให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ ทั้งยังทรงประดิษฐ์รูปแบบตัวอักษรไทยอันมีลักษณะที่งดงาม อาทิ แบบจิตรลดา และแบบภูพิง ทั้งยังทรงศึกษาการใช้คอมพิวเตอร์แสดงตัวอักษรเทวนาครี หรือแบบอักษรสันสกฤตบนจอภาพอีกด้วย พระปรีชาสามารถในเชิงวิทยาการของพระองค์ยากยิ่งที่จะหาผู้ใดเสมอเหมือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิทยาการในด้านการสื่อสารโทรคมนาคม ซึ่งอาจกล่าวได้ว่า พระองค์ทรงเป็นผู้จุดประกายแห่งการพัฒนาระบบสื่อสารโทรคมนาคมของไทย นับเนื่องจากการที่ทรงใช้เครื่องมือสื่อสารพกติดพระองค์ในการไปประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆอยู่เป็นนิจ ทั้งยังพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้นำระบบสื่อสารแบบถ่ายทอดสัญญาณหรือ repeater ซึ่งเชื่อมต่อกับวงจรทางไกลขององค์การโทรศัพท์ให้กับมูลนิธิแพทย์อาสาพอสว เพื่อนำไปใช้ในการช่วยเหลือรักษาพยาบาลแก่ผู้เจ็บป่วยในท้องถิ่นห่างไกล และทรงมีพระราชดำริให้มีการศึกษาวิจัย รวมถึงการออกแบบสร้างสายอากาศในย่านความถี่สูงมากๆ หรือที่เรียกว่า VHF โดยมีพระราชประสงค์ในอันที่จะทราบเหตุการณ์ต่างๆ เฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสาธารณภัยที่เกิดขึ้นกับประชาชน เพื่อจะได้ทรงช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที ทั้งยังทรงตั้งสถานีวิทยุอส.เพื่อเปิดโอกาสให้พระสงฆ์นิกรได้มีช่องทางในการติดต่อกับพระองค์
Ever since I saw the face of this man,
กล่าวได้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
King of Thailand,
ทรงเป็นองค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีคุณูปการยิ่งแห่งการพัฒนาระบบการศึกษา
King of Siam,
และการสื่อสารโทรคมนาคมของไทย
I fell in love
พระองค์ ทรงชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างการศึกษา
with the soul of this land.
วิทยาการวิชาความรู้ และผลแห่งการใช้วิทยาการความรู้ในเชิงปฏิบัติ
It's in his eyes,
แนวพระราชดำริและพระราชกรณียกิจในด้านการศึกษา
it's in his heart,
วิทยาการและการสื่อสารโทรคมนาคมของพระองค์นั้น
it's in his hand.
นับเป็นรากฐานสำคัญใน การพัฒนาคน
He is a husband,
ซึ่งเป็นทรัพยากรอันมีค่าสูงสุดในการพัฒนาประเทศ
a father, and a king. A great photographer, musician, so many things.